สวัสดีนะคะ สวัสดีเช้า วันนี้ น้องสุพจน์เจ็บขานะคะ เล่นเล่นมากก็เลยเจ็บขา วันนี้ก็พี่ควานก็เลย ลดน้ำประคบน้ำร้อนลด น้ำร้อนต้มผสมให้อุ่นๆนะคะ แล้วก็ เอามารด ตามตัวแล้วก็ตรงขานะคะที่เจ็บนะคะ วันนี้คงไม่ได้เข้าไปทำงานนะคะ ดูค่ะขนาดเจ็บขานะคะ ยังเล่นขนาดนี้เลย ก็จะไม่ให้เจ็บยังไงนะคะ เล่นเล่นมากเลยเล่นจน
แบบบวม เลย ไอ้ที่ตรงน่อง
อากาศกลงมา
ฮะ เรื่องไม่ฮะเพื่อกันลงมาเรื่องบ่ โอ๊ต
ขนาดเจ็บขานะคะ ดูอาการคนเจ็บขานะคะเล่น
ไปทำงานบ่ฮะ ไปทำงานบ่
กล่องเปียเลย
แล้ว เออ เล่นอะไรรู้เล่นบ้าง
วันนี้น่าจะไม่ได้เข้าไปทำงานนะคะ วันนี้พักก่อนหนึ่งวันนะคะ เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็แขกเยอะค่ะ แขกเยอะ เด็กซนคนเรานะคะ เด็กซนของเรานะคะ เล่นเล่นจนเจ็บขานะคะ เล่นจนเจ็บขาต่อยกลองไว้ครึ่งท้ายต้นต่อยกลอง เดี๋ยวให้พี่ขวัญทำความสะอาด ที่ก่อนกำลังไปตัดหญ้ามานะคะ ดูค่ะดูค่ะ ดูเล่นค่ะ ต่อยละ บกัดสมโยนนั่นไหม โอ้ยสุพจน์เล่นอะไร เจ็บขาอยู่นะ เจ็บขาอยู่ อย่าเล่นอย่างนี้ นี่ค่ะ ผลของการเล่นแบบ ก็เลยต้องเจ็บขา เคล็ดต้มน้ำสมุนไพร ลดขาให้ค่ะ ต่อยกลองยังแล้ว กลกระตุ่มนะคือกลสมแล้วว่าเยอะกลสมอยู่ มัน ดูค่ะ ดูเล่นค่ะ เอา
เก็บยังไงดูเนี่ย
<laughs> ขนาดเจ็บนะคะนี่ขนาดเจ็บขาเวลาเดินทำเป็นเจ็บนะคะเวลาเล่นนะ พอเอ้ย เล่นเบาๆหน่อยลูกเล่นเบาๆ เจ็บขาอยู่นะ เดี๋ยวขนายหักนะเนี่ย พดอย่าเอาขนายไปแทงดิน ช่วงนี้เข้าหน้าหนาวค่ะยิ่งเล่นใหญ่เลยนะคะโดนลมโดนอะไรเนี่ยโหเล่น ลมวิววิวมานะคะทำให้ช้าง อารมณ์จะ ขี้เล่นไปเลยนะคะเพราะว่าชอบบรรยากาศหน้าหนาว ถอย วันนี้คุณยายทับทีมกับพ่อพลายโชคไพศาลก็เอาขึ้นป่าเรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้เอาไปผูกอยู่ป่านะคะตอนเย็นถึงจะเอาลงมาค่ะ โอ้ยดูค่ะดูเอาแบบ ได้ทุกท่าค่ะได้ทุกท่าเลยนอน <laughs> กาชีพา นานแล้วนะคะไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปให้ดูเลยช่วงนี้ค่ะเพราะว่าเร่งเก็บเกี่ยว แล้วก็น้ำท่วมก็ไม่รู้จะไปทางไหนไปดูข้าวมั่งอะไรมั่งค่ะ
เละหมดแล้วพี่
แต่ก็ไม่เหลือนะคะเป็นทะเลสาบแล้วค่ะข้าวไม่เหลือสักต้นเลย โพด เอ้ยเอ้ยเอ้ยแอมปลามย้อนนะปอลักอาเจียงเนอะเอ้ย ไปปานโนต้อยหอกกีซอจีบอเด็ก
มาให้พ่อหน่อยเร็ว
เอาไม้กวาด หนูคำมอมแมมไปหมดเลยเมื่อกี้ โดนน้ำสมุนไพรไปตอนนี้เล่นจน
เย้
ปลามปืดปลามปืดบนตะนอนปลามปืด อี
เละหมดแล้ว
เก็บออกก่อนค่อยให้กินนะคะเพราะว่าเล่นซะจนขี้กระจัดกระจายเลยค่ะ ดูค่ะ ไม่ได้สนใจอะไรนะคะถ้าได้เล่นนะ อ่ะ พดเอ้ยอย่าเล่นมากดูดิ ให้พี่ควานเขาเก็บ ขี้ก่อน <laughs> ดูค่ะดูค่ะ ดูค่ะ เขาเก็บตรงไหนก็ไปเบียดเขาตรงนั้นแหละค่ะ อภิควานอยู่ตรงไหนก็ไปเบียดตรงนั้นค่ะ คนเก็บขี้ก็กลัวนะคะกลัวโดนลูกหลง หลบไม่ทัน อ๋อ มัวแต่ก้มเก็บขี้เลยโดนตีนเขานะ เฮ้ย ท่าถนัดเลยค่ะท่างัดเนี่ย ท่าตบมือกับดิน ถ้าท่างัดดินเนี่ยถนัดมากเลย พอเอ้ยดูดิค่ะดูค่ะดู โอ้น่าไปเยพี่ควานแล้วเอาเขาเก็บตรงไหนก็ไปยุ่งกับเขาตรงนั้นแหละมันจะสะอาดสักทีไหมนี่ โหดเอ้ย เคกูบันตะนอลดุงกี่เฮ้ยปลาม โดย ปลามทางตรงปืดปืด ดูเอาขา หาง
เราไม่จำ
แล้วมันจะหายสักทีไหมขานะเล่นขนาดนี้นี่ เล่นจนเคล็ดไปหมดแล้ว น่ะเห็นแม่ควานแล้วนะ เอา โอ้ยเนาะดูค่ะ
ตายยังไงอยู่เลย ลองนะ
น่าเยอะกว่าเอ็มปลามเยอะ ถ้ายืนนิ่งๆสัก5 นาทีนี้คงไม่มีหรอกค่ะ <laughs> เว้ย อย่านะ เอาค่ะเอาดินแล้วจะโยนไม่ควานนะ ทำไมเป็นคนอย่างนี้ฮะ นั่นนะหนึ่งสองพลั่ว <laughs> เดี๋ยวอย่างนานเปลี่ยนใจ อย่านะ เดี๋ยวไม่ให้กินกล้วยนะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้กับน้องสุพจน์ของเราเยอะๆนะคะ ช่วงนี้ก็จะ ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ ไม่ค่อยได้ลงเลยเพราะว่า แม่ควานติดเย็บชุดช้างนะคะ แล้วก็ไปดูนาที่น้ำท่วมไง ก็ ยังไงก็ขอฝากน้องสุพจน์ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของน้องสุพจน์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ